มีกล้วยหอมนำมาทำบัวลอยอร่อยมากหอมสมชื่อเลยค่ะ แป้งนุ่มหนึบหอมหวานกำลังดีเลย ไปดูวิธีทำค่ะ มีกล้วยหอมสุกงอมแช่ตู้เย็นเอาไว้จะนำมาทำบัวลอยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่เป็นกล้วยหอมสุกธรรมชาติ จะขยำกล้วยก่อน ขยำกล้วยหอมไม่ได้ประมาณนี้ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ใส่ลงไปแค่นี้ก่อน ยังเป็นกล้วยเหลวๆอยู่แบบนี้ก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปอีกค่ะ นวดจนแป้งแห้งแบบนี้ จะต้องเติมน้ำลงไปด้วยค่ะ เติมน้ำลงไปสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวแป้งก็จะค่อยๆจับตัวเป็นก้อนค่ะ นี่ นวดให้เข้ากัน นวดแป้งเป็นก้อนได้ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้ว น้านารีจะใช้แป้งมันโรยลงไปในถาดนะคะ ปั้นลงไปแบบนี้ค่ะ แป้งจะเหนียวหนึบดีมากเลยค่ะ ปั้นเม็ดบัวลอยเสร็จพักเอาไว้ไปทำน้ำกะทิก่อนค่ะ ใช้น้ำกะทิทั้งหัวและหาง หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี้จะเป็นทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้ค่ะ ใส่เกลือและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิ เคี่ยวให้น้ำตาลและเกลือละลาย อย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้ว น้ำกะทิก็จะเริ่มเดือด ก็ให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป น้านารีใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกค่ะ รอให้น้ำกะทิเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต้องคอยคนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกะทิแตกมัน ต้มเพื่อให้เนื้อมะพร้าวอ่อนได้รับความร้อนจะได้เก็บไว้หลายชั่วโมงค่ะ และก็ไม่เสียง่ายด้วย แต่ไม่ต้องให้เดือดนานค่ะ แป๊บเดียวก็ปิดไฟได้เลย ต่อไปจะได้ไปต้มเม็ดบัวลอย ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำเม็ดเม็ดบัวลอยใส่ลงไป หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือด เม็ดบัวลอยเขาจะทยอยลอยขึ้นมาเองเลยค่ะ ค่อยๆลอยปุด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 ขึ้นมาเลย เมื่อเม็ดบัวลอยลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ต้มไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากนั้นก็ให้ตักขึ้นเลย ใช้กระชอนตักเม็ดบัวลอยขึ้นมา เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปใส่ในน้ำกะทิค่ะ ตักเม็ดบัวลอยมาใส่ในน้ำกะทิจนหมด หอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นกล้วยหอมที่อยู่ในส่วนผสมของเม็ดบัวลอย และความหอมจากน้ำกะทิ เนื้อมะพร้าวอ่อน รวมไปถึงน้ำตาล และกลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย แป้งบัวลอยนี่จะมีความนุ่มหนึบ ความหวานกำลังดีเลยค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลย อร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า